สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกับคุกกี้รันครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำการ ตีมังกรนะ ตีบอสกิลอ่ะ ก็ตัวที่ผมใช้นะ อันนี้สำหรับคน ที่บางตัวก็ปั้นบางตัวไม่ได้ปั้นนะทีมตีมังกร ตัวแรกเลยครับก็จะเป็นดักช็อกโก้ครับ ตัวแรก ท็อปปิ้งก็ใส่เป็น แบบนี้เลยครับ อยู่ที่ดวงเลยใครสุ่มได้อะไร ก็อันนี้ผมไม่ค่อยได้ทำดักช็อกโก้นะ แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็น
왜 그렇게 심 각해?
นี่ตัวนี้เลยทีเด็ด
그냥 편하게 즐기라 고.
แต่ว่าผมหาออฟไอ้นี่ไม่ค่อยได้อะออฟพลังโจมตี แต่ว่า ไอ้ที่เราต้องเน้นคือลด cooldown นะ ให้เกิน 5% อะ ตั้งแต่ 5% ขึ้นไปนะสุ่มหาลด cooldown ให้ได้ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น
내가 없 어도 다들 잘해내고 있겠지?
ลูกเกดดำ ลูกเกดดำก็จะ จริงต้องหาพลังโจมตีอะทุกคน พลังโจมตีอัตราคีนะของไอ้ ลูกเกดอะแต่ว่า หาไม่เจอเลย หาไปเยอะมาก หาไม่เจอ แล้วก็ยังไม่ทำ5ดาวด้วย ส่วนมากคนอื่นเขาจะใช้นี่นะนี่
난 후회할 선택 은 하지 않아.
แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นผมก็เลยใช้เป็น
그 분을 이해하는 건 저뿐이에요.
ทับทิมแทน ทับทิมก็ใส่เป็นลด cooldown เนาะ แต่ว่าผมปั้นไม่สุดหรอกเอามาแค่ ปั๊บไอ้พลังโจมตีให้ทีม 20% เฉยๆนะ อีกตัวนึงก็จะเป็นนี่เลย
성공 한 다음에는 뭘 해볼까?
ซัมมอน ลูกน้องเอามาแทงตอนมังกรมันตบนะ ดอกแรก เอ้ย ดอกแรก กันได้ดีมาก
거칠게 놀아볼 까?
ส่วนมากเขาก็จะใช้ตัวนี้แหละ แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นละ ก็จะประมาณนี้ หรือไม่ถ้าใครไม่มีลูกเกดก็ใช้เป็นนี่ก็ได้นะส่วนมากคนเขาจะใช้แต่ว่าผมเลิกใช้ไปแล้ว
서두르지 않으 면 계 획에 차질이 생기겠 어요.
ปั้นไว้โหเต็มแบบ60อย่างดี แต่ว่าไม่ได้ใช้ ส่วนสมบัติจะใช้เป็นนี่เลยหนังกระติกสำคัญมาก แล้วก็ นี่เลย แต่ว่าผมหาไม่เจอชิ้นเดียวก็จะเลเวล4แล้วอะเสียดาย อีกอันหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยลด cooldown ประมาณนี้ ก็ไปลองกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการว่าต้อง skill ยังไง skill เวลาไหนด้วยนะทุกคน ที่ผมคนน้อยนะ แต่ก็มาแนะนำ ไม่ได้เก่งอะแต่ว่า บางคนก็อยากให้อันนี้ให้ดู
내가 맘 먹으 면 이기는 건 금방이라고.
이 몸의 힘이 필요하 단 말이 지.
อีกตัวนึงก็ดีเลย นี่นะทุกคน ประมาณนี้ ก็มาดูกัน กด stop ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า เราต้อง ปรับไอ การต่อสู้เป็นคูณ1นะทุกคน เราต้องกดมือเองทั้งหมดนะ แล้วห้ามกด auto นะ จะกด auto ได้เมื่อเรา skill ชุดแรกไปครบทุกตัวนะทุกคน มาลองดู เริ่มแรกนะจะกด ไปที่ ชาเอมก่อนนะ มาชาเอม cooldown เสร็จกดได้เลยนะ แล้วก็ไปถึงบอสก็จะกด เป็น dark ไปกด Dark Choco เอ้ Dark Choco นะให้มัน skill ต่อไปก็จะกดทับทิม แล้วก็กด ไอ้ลูกเกดแล้วก็แวมไพร์แล้วก็ไอ้ หนังสติ๊กพร้อมกันแล้วก็กด auto นะมาดูทุกคนว่าจะเป็นยังไง
최 강의 해골이 다!
เริ่ม อย่างนี้เรา cooldown กดเลยนะ เราวิ่งไปถึงเราก็จะกด Dark Choco นะ
이걸로 끝이다.
นี่กดเลย
그분을 위해
ปึ้งแล้วก็จะกดปั๊บนี่
목 마 르다 고.
แล้วก็กดพร้อมกันเลยนี่ นี่อย่างนี้
최강의 해골이 다!
แล้วก็กดชาเอใหม่
이걸로 끝이 다.
อย่างนี้แล้วกด auto ได้เลยนะทุกคน
그분을 위해.
목마르다고.
แล้วก็ตรงนี้มันจะหลบไอ้นี่พอดีนะไอ้
숨어도 소용없 어.
แวมไพร์จะหลบดอกที่สองพอดี
이걸로 끝이다.
อย่างนี้เลย แล้วเราก็กดปุ่มไปเลยครับ
목 마 르다고.
이걸로 끝이다.
ประมาณนี้นะทุกคน
수가
แต่รอบนี้ผมพลาดตรงผม
목 마르다 고.
คิดว่าผมกดช้าไปนิดนึงนะตรง ไอ้ลูกเกดอะ
목말라.
รอบนี้น่าจะได้ไม่เยอะผมกดช้าไปพลาดไปตรงนั้น แต่แค่นี้ก็ได้2 ล้านกว่าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูรอบสอง
มารอบสองทุกคน เหมือนเดิมเลยนะรอบสองปรับเป็นต่อสู้มือแล้วก็กดเลยปึ๊บวิ่งไปถึงก็ Dark Choco เหมือนเดิมแต่รอบนี้ผมจะกดลูกเกดให้ไวขึ้นนะ
이걸로 끝이다. 그분을 위해 숨어도 소용없 어. 목마르다고.
อันนี้ลุ้นดวงด้วยนะทุกคนว่า ไอ้ คีของแวมไพร์จะออกหรือเปล่าอันนี้เราต้องลุ้นเอาดวงแล้ว
목 마르다고. 소용없어.
เฮ้ยอันนี้ผมกดลูกเกดทันเห็นป่ะลูกเกดลดเลือดไม่ลดอย่างนี้เรากดข้ามไปได้เลย
목마르다고.
นี่แล้วก็ลูกเกดเกือบไม่ทันนี่รอบนี้น่าจะได้เยอะนะทุกคนเพราะว่ารอบนี้ผมกดลูกเกดไว นี่เห็นป่ะ3 ล้าน 2แล้วก็ไปดูแต่อันนี้ผมว่าน่าจะเกินนะเพราะว่าแวมไพร์มันกัดตายเลย ต้องรอดูอีกรอบที่3นะก็ประมาณเดิมครับรอบที่3เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่คะแนนออกเลยก็ได้ เดิมเลย
최강의 해골이다! 이걸로 끝이다. 그분을 위해 숨어도 소용없어. 목마르다고.
โอ้รอบนี้
최 강의 해골이 다!
เบา
이걸로 끝이다. 그분을 위해 목마르다고. 숨어도 소용없어.
อุ้ยรอบนี้แวมไพร์ไม่ได้กัดนะทุกคน
이걸로 끝이다. 목마르다고. 이걸로 끝이다.
รอบนี้แวมไพร์ไม่ได้กัดรอบสองอะกูแต่ว่าได้3 ล้าน 1นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าใครมีแนะนำไอ้มีวิธีอื่นที่แบบคิดว่าดีกว่านี้ก็เม้นบอกผมได้นะ ผมได้มาลองปรับดู แต่ว่า แค่นี้ก็สวยละ กิวผมก็มีแค่25คนนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่แบบเวลน้อยๆนะ ใครสนใจก็ขอเข้ามาได้นะทุกคน ถ้าใครชอบกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามผม สวัสดีครับ